ผู้ป่วยโรคไตระยะ4ระยะ5ยังต้องบริโภคโปรตีนนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีกล้ามเนื้อรักษากล้ามเนื้อสร้างภูมิต้านทาน ให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้คุณยังมีแรงนะคะ ถ้าคุณไม่ทานโปรตีนเลยเนี่ยคุณจะป่วยง่ายและอ่อนแอ แต่หากถ้าเกิดคุณทานโปรตีนเยอะเกินไปนะคะ ก็จะเป็นผลเสียต่อไต ไตทำงานหนัก แล้วก็อาจจะทำให้ไตเสื่อมหนักกว่าเดิม แล้วอาจจะต้องฟอกไตได้ เพราะฉะนั้นควรจะทานโปรตีนที่มีของเสียต่ำนะคะ เช่นไข่ขาวเนื้อปลานะคะ กุ้งและปลาหมึกเนี่ยทานได้นะคะ แล้วก็เนื้อปลา น้ำจืดนะคะ ไข่ขาวอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ไตเนี่ยทำงานน้อยลง แล้วก็เรามีสุขภาพแข็งแรง ยังมีกล้ามเนื้อ ยังมีภูมิคุ้มกันค่ะ ยังต้องทานโปรตีนแต่คุมปริมาณค่ะ